ป .6 นะคะ วันนี้ส่งตัวแทนมา2คนนะคะเดี๋ยวเราก็จะได้พบกันแล้วก็จะได้รู้นะคะว่าพี่ๆเขาแต่งเป็นตัวละครอะไร
นะครับขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยครับ โพสท่าแล้วก็ไปยืนรอด้านหลังเลยนะครับ
ตัวแทนจากชั้นป .5 ค่ะ
นะครับป .5 ครับคุณหอม
ป .5 ส่งเข้าประกวดนะคะ สังเกตดูนะคะ
มา 2 คนนะครับ
FC เยอะ ตัวแทนจากชั้นป .4 ส่งเข้าประกวดค่ะป .4 ส่งเข้าประกวดนะคะ
ยืนโพสรอเลยนะครับยืนโพสท่ารอด้วยนะครับทุกอย่างมีคะแนนนะครับ
ตัวแทนจากชั้นป .3 ส่งเข้าประกวดค่ะขอเสียงป .3 หน่อยค่ะป .3 ส่งมา2คนเหมือนกันนะคะ ไม่ธรรมดาเลยนะคะ จากชั้นป .2 ส่งเข้าประกวดค่ะสวยงามมากเลย FC เยอะมากนะคะ ระวังหางด้วยนะคะ สวยมากเลยนะคะป.1 นะคะตัวแทนจากชั้นป.1 ส่งเข้าประกวดนะคะ มาใน เดินทางด้วยหมาก้านกล้วยนะคะ จากชั้นป.1 นะคะสองคนเหมือนกันนะคะ สุดท้ายนะคะ สุดท้ายจะเป็นตัวแทนจากน้องๆอนุบาลนะคะ
ขอเสียงให้น้องอนุบาลหน่อยครับ
น้องอนุบาลคนที่สองค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ คนต่อไปค่ะ สวยงามไม่แพ้กันเลยนะคะ และคนสุดท้ายนะคะ โอ้โห อันนี้มาในคอนเซ็ปต์ ฤาษีนะคะ